สวัสดีแฟนบอลที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับผมเนย์มาร์เปิดเผยครับว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยแอบอิจฉาเมสซี่สมัยยังเล่นด้วยกันนะครับนี่คือเหตุผลที่ทำให้ เปแอสเชไปไม่ถึงแชมป์ UCL นะครับผมเนย์มาร์กองหน้าอัลฮิลาลสโมสรในศึกซาอุดิโปรลีกครับเปิดเผยครับว่าคริยานเอ็มบัปเป้เนี่ยมันเคยอิจฉาเลโอเนลเมสซี่ครับตอนที่ทั้งหมดยังอยู่ด้วยกันที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงครับในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับปารีสสร้างความฮือฮาด้วยการดึงเมสซี่มาร่วมทัพแบบไร้ค่าตัวครับทำให้พวกเขานะมีทั้งเมสซี่เนย์มาร์และเอ็มบัปเป้ครับเป็นสามประสานแนวรุกโดยเป้าหมายใหญ่เลยก็คือการคว้าแชมป์ UCL ให้ได้ครับเป็นสมัยแรกแต่สุดท้ายก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันนะครับผมหลายๆคนก็สงสัยนะว่าเกิดอะไรขึ้นทั้งๆที่สามตัวนี้ณเวลานั้นคือตัวรุกที่อันตรายที่สุดในโลกครับแล้วเขาก็ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านรายการทีวีรายการหนึ่งที่บราซิลนะครับเขาบอกว่าเราร่วมงานกันด้วยเป็นอย่างดีมาหลายปีครับแต่หลังจากที่เมสซี่เข้ามาก็เกิดอาการอิจฉาขึ้นนิดหน่อยครับมันเป็นธรรมดาที่ทุกคนจะอิจฉาเมสซี่นะครับเขาไม่อยากแบ่งปันผมให้กับใครครับจากนั้นมันก็เป็นการทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆครับซึ่งพฤติกรรมเนี่ยก็มีมาอยู่ให้เห็นบ่อยๆนะครับเนย์มาร์ยังกล่าวเสริมอีกครับว่าสาเหตุหลักที่ทำให้ปารีสแซงต์แชร์กแมงไม่ได้แชมป์แชมเปี้ยนลีกหรือว่า UCL ในยุคของตนนั้นมันเป็นเพราะว่าปัญหาด้านอีโก้ของนักเตะเพราะว่ามีนักเตะหลายๆคนอิจฉาเมสซี่ถึงแม้ว่าทางด้านเนย์มาร์จะไม่ได้ระบุชื่อนะครับแบบเจาะจงว่าเป็นเอ็มบัปเป้แต่แฟนบอลอย่างเราก็สามารถเดาออกครับว่าผู้ชายคนนั้นคือใครนะครับผมนี่ก็เป็นข่าวเด็ดประจำวันครับมาต่อกันด้วยทัศนคติสุดปังของคู่นี้กันครับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับสำหรับทางด้านอิปสวิชทาวน์เปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับอ่ะคู่นี้นี่ต้องบอกเลยว่าเป็นคู่ดึกประจำค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับอิปสวิชทาวน์เนี่ยกลับไปแพ้อีกครั้งในนัดล่าสุดหลังจากมีการกระเตื้องขึ้นมาอยู่ช่วงหลังครับแม้แมนเชสเตอร์ซิตี้จะมาเยือนแต่ว่าความมั่นใจแบบระดับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ช่วงหลังมาก็ฟอร์มดีรวมถึงศักยภาพ โดยรวมแล้วมาตรฐานก็เหนือกว่าคู่แข่งเยอะครับยังเชื่อว่าทีมเยือนยังเก่งมากพอที่จะบุกมาคว้าชัยได้นะครับผมน่าจะเก็บสามแต้มได้นะครับคู่นี้ครับสำหรับผมควายเผือกก็ดูทรงแล้วแมนเชสเตอร์ซิตี้น่าจะชนะอิปสวิชทาวน์แบบกดยับยับได้ครับสกอร์ที่คาดก็ สามหนึ่ง นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ